สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy เช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ก่อนเขาก็
วันนี้พี่จอยพาเพื่อนๆไปชมวัดวาอารามกันบ้างนะคะ
จะอิน ก่อน รู้
วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่
ว่า เออ
มากๆเลยนะคะ
พวกนี้อะไร
ว่ากันว่าเก่าแก่น่าจะ
โม
ปลายกรุงสุโขทัยเลยทีเดียวนะคะ เป็นวัด บรมธาตุทุ่งยั้งนะคะ อยู่ที่ อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยงามเก่าแก่มากๆเลยวัดนี้นะคะ พี่จอยก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวเมืองอุตรดิตถ์ก็เลย แวะมาเยี่ยมชม
ออกแนวภาคกลาง
วัด บรมธาตุทุ่งยั้งตรงนี้นะคะ
ถามว่าทำไมมันดูคล้ายๆลาวเพราะว่า
มองด้วยตาก็รู้เลยนะคะว่าเป็นวัดที่เก่าแก่โบราณมากนะคะ
ใกล้ลาวนะ ติดกับลาว
ชอบนะคะพี่จอย
ลาวก็คือ
ชอบมาชม วัดเก่าๆแบบนี้นะคะ มองเข้าไปในโบสถ์นะคะ ก็จะเห็น พระพุทธรูปนะคะ ตั้งตระหง่านอยู่สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าก่อนที่เราจะ ไปชมรอบๆก็ไปทำบุญกันก่อนนะคะ ก็ ทำบุญบูชาธูปเทียนนะคะ แล้วก็เข้าไปในพระอุโบสถ เพื่อที่จะไปกราบพระขอพรนะคะ กับพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ข้างในนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นสีขาวตั้งตระหง่านอยู่นะคะ ข้างในสวยมากนะคะ คลิปนี้ก็ หลายวันแล้วนะคะ เป็นเดือนแล้วที่พี่จอยได้ไปเที่ยวอุตรดิตถ์นะคะ เพิ่งจะ พาเพื่อนๆได้มาเข้าชมวันนี้นะคะ ก็เพิ่งจะตัดต่อนะคะ ก็จะเป็น
ไม่ได้ ดู
วัดที่ ชอบนะคะ นี่ค่ะ
ครับ
สวยมากนะคะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ เข้า มาข้างในก็เงียบสงบนะคะ เงียบสงบมากแล้วมีความ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเรา ก็ได้มีโอกาสนะคะ มากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภขอ พรจาก ท่านนะคะ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เรา ไหว้กันเสร็จแล้วทำ บุญเสร็จแล้วเราก็เดินดูรอบๆนะคะ ที่เห็นก็จะเป็น พระบรมธาตุนะคะ ที่สวยงามมากนะคะ ที่นี่พระบรมธาตุทุ่งยั้งนะคะ อยู่ที่ อำเภอลับแลนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ ตำบลทุ่งยั้งนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ รอบๆของ พระบรมธาตุนี่ก็จะดูเก่าแก่มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆบรรยากาศ พี่จอยต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่า พี่จอยก็ไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะ
ได้
มา
วิหาร
ก็ เล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนะคะ
อยุธยาก็รับศิลปะตรงนี้มา
อาจจะความรู้หรือว่าการอธิบายอาจจะไม่แน่น หนาพอนะคะ เพื่อนๆก็
เป็นเตา
ลองไปเที่ยวดูนะคะ ไปอ่านประวัติกันดูนะคะ เป็นพระธาตุ พระบรมธาตุทุ่งยั้งที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
ไทย
ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ